ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อน้องบอกว่า
น้องป้อน
ปาก
<laughs> แล้วหนูชื่ออะไรคะ
มันปั้นอะไรเนี่ยขาดปากเขาโยนใส่เรา
อืมชอบค่ะ
ปั้น
ชื่อข้าวหอมปากไปทำอะไรมาคะเนี่ย
เออกินน้ำแดง
หรือว่าในห้อง
กินน้ำแดงเหรอคะ น้องกินน้ำแดงได้ยังไงคะ
ต้องล้างก่อน
น้องเป็นเด็กอยู่นะ
ต้องมีน้ำล้างระบบก่อน
ป้าป้า โอ้
ความหมายมันนะต้องล้างล้าง
โอ้ ก็จะเลยก็จะเลยอ่ะ
เป็นเส้นๆก่อน ที่น้ำ พอน้ำเลย เออแล้วว่าสมมติปั้นเลยโดยที่ โดยที่ไม่ต้องล้าง
ในรายการ หมอเหรอ ปากแดง
มาแล้ว
คนไข้
หมอ
โอ้คุณหมอ
ถอนฟันนะ
อะไรอ่ะ
ถอนฟันนะ
คนไข้ โอ้โห
ออกมาแล้วแหละ
รักษาเสร็จหรือยังคะเนี่ย
ไปมันสี่
ครับ
ออกตัวเครื่องมาเลย
โอ้โห ตรวจเข่าด้วยเหรอคะ
นี่
อ๋อตรวจเข่าด้วยเหรอคะ
ตอนเต้นหัวใจเออเต้นป่ะใจเต้นป่ะ
โอ้คุณหมอ โอ้ยังเต้นอยู่เนาะ ยังไม่ตายใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ตายแล้ว
อะอะไรนะคะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว ยังไม่ตายค่ะ ยืนได้อยู่ นี่เห็นไหม
ตายตายได้ด้วยตาย
ต้องเปลี่ยนใหม่มันแตก
แล้ว
ตายแล้วคุณหมออะไรเนี่ย
อู
หืม้ นะคุณหมอเป็นคุณหมออะไรเนี่ยฮะ เอามารักษาคนไข้ค่ะ
ค่ะค่ะ
คนไข้ คนไข้เป็นอะไรมาคะ
กดกด
อ๋อตรวจ เป็นอะไรคะ
หัวลงค่ะ
อ๋อหัวล้มโอ้ร้องไหมคะ คนไข้ร้องไหม
หล่อค่ะ
อ๋อ คนไข้เจ็บไหมคะ
คุณพ่อเด็ก
โอเคคนไข้
โอ้คนไข้เจ็บ โอ้โห bye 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 ก่อน bye bye อ่ะ
อย่าพึ่ง
คุณหมอ bye bye ก่อน
อย่าพึ่ง
อ่ะป้อนน้ำบายหมอสิ
อย่าพึ่ง
อ่ะคุณป้อน bye bye หมอก่อนเร็ว
ร้อยมอเตอร์ไม่หมุน
มอเตอร์มันทำงานเลยวะ มอเตอร์
คนไข้
ที่หมุน
bye bye
มอเตอร์ใหม่
เจดาก่อน
แล้วซาร่าเดี๋ยวเนี่ย
อ่ะฉีดยาก่อนใช่ไหมคะ อ่ะฉีดยา
เตะไปเตะมาอยู่ไหน
จึ
ในตัว
๊บ
ไหนนั่น
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้ว bye bye สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายป้อนบ๊ายบา
bye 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 ค่ะ
ย
bye bye ป้อน bye bye ค่ะ
ป้อนบ๊ายบายด้วยบ๊ายบายด้วยป้อน
bye bye